บิดเขาไอ้เหี้ยไอ้โง่เอ้ย
เฮ้ยอีกหนึ่งแสนเอาอีกหนึ่งแสนให้เขาไปด้วยพี่ยืมก่อนเอ้าไอ้เหี้ยแอดมินเหลี่ยมไอ้เหี้ยโดนเกียนไอ้เหี้ยโดนแอดมินเกียนกูก็คืนไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ยหล่าเอ้ยกูโดนเกียนไอ้เหี้ยโดนแอดมินเกียนไอ้สัส
ฮัลโหลครับ
หรอครับพี่รับกล่องตี tier สองใช่ปะ
ครับใช่
เอากี่กล่องครับ
สามกล่องครับพี่ rate เท่าไหร่คะ
พี่ให้เท่าไหร่ครับพี่
สามสามได้ไหม
สามสามกล่องละสามสามหรือว่าสองกล่องสามสามครับ
เออมันกล่องละกล่องละสามสามศูนย์นะครับ
สามสามศูนย์
ไอ้สามแสนอะสามแสนสามอะครับ
ถ้าอ่ะสองกล่องสองกล่องก็เป็นหกแสนหกหมื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าถ้าพี่เอาสามกล่องผมขายให้แปดแสนพี่เอาไหมมีสามกล่องอะครับมันเหลือ
สามกล่องแปดแสนใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ได้ครับได้
พี่อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
อยู่เลเวลล่างครับ
เจอกันครับเจอกันเดี๋ยวผมไปหา
ครับ
จากหกแสนกูได้มาแปดแสนเลยเว้ยแม่งอย่างน้อยก็ใกล้เคียงกับหลักล้านอยู่
ส่งลิงก์ดิส
โหลคนไหนครับอยู่หน้ารีเบลครับหัวสีส้มครับ
เออเออใส่กับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ใส่กระเป๋าเต่าอะครับพี่
โหลครับเอาสามกล่องใช่ไหมครับพี่สาว
ใช่ครับสามกล่องครับแปดแสนถ้วนเลยใช่ไหมครับ
ครับแปดแสนถ้วนครับ
กระเป๋าอะไรครับ
เออกระเป๋าสี่แปดเก้าครับ
สี่แปดเก้านะคะ
ใช่ครับสี่แปดสี่แปดเก้าครับ
พอแล้วครับ
โอเคครับหน้าตู้เลยครับพี่ครับ ชิบหายละกลัวรถของคนอื่นมาแล้วกูจะพารถไงวะไอ้เหี้ยไปละจ้า ขอให้ไม่ล็อกขอให้ไม่ล็อกไอสัตว์ล็อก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 ออกเกมเข้าใหม่ก่อนวู้ฮู้ปุ๊บ ดิสหนีเว้ยดิสหนีเว้ยคิดถึงสมัยวอซีเลยว่ะไอสัตว์ดิสหนีเลยไอ้เหี้ยได้ของปุ๊บกูดิสหนีออกเลยเลยว่ะ วอซีเว้ยสมัยวอซีเว้ย เซิร์ฟนี้มันอะไรนะผมกำลังไปหาพี่ได้ได้น้องรีบรีบขับมารอหลังเรเบลนะไอ้ทัศพลวิริยะพงศ์ขอบคุณมากน้องมามามารอรับหลังเรเบลล่างหลังเรเบลล่างเท่านั้นนะครับน้องเคไหมเรานัดกันตรงนี้นะพี่กำลังเข้าไป เราสัญญาใจกันอยู่แล้วเว้ยพี่กำลังเข้าไปเว้ยน้องชาย เฮ้ยสวยสวยสวยมีคนมารับแล้ว
โหลพี่ยอดจำผมได้ไหมเนี่ย
จำได้ดีไอ้คนเมื่อวานใช่ปะ
ไปไหนพี่ไปไหน
ไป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 กระจายความเสี่ยงก่อนไปเว้ยไปเว้ยไปโตบาร์ดิไปโตบาร์ไปโตบาร์ก่อน เอาเอากูออินเลยนะไอ้เหี้ยตรงไหนวะเอา ไปตรงนี้ไปตรงนี้ เฮ้ยเสียงอะไรวะเอ้ยมีคนโทรมาเว้ย
ต่อครับพี่ชาย
เหรอครับ พี่เมื่อกี้
ตรงไหนคะ
ผมผม cast อะเมื่อกี้
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับกำลังกำลังเข้าเกมนะพี่ผม cast กำลังเข้าเกมครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนะเน็ตมันช้ากำลังเข้าเกมพี่กำลังเข้าเกม
ครับได้
ถ้ากูไม่เข้าเกมมึงจะโทรหากูแล้วกูจะพูดกับมึงไหมนี่ <laughs> เขาร้องไห้เหรอ ไม่ได้ร้องนะครับ <laughs>
พี่ยอดพี่ปิดตังค์ใครมาเนี่ยพี่
เออได้มาแปดแสน
ชอบดูพี่มากครับ ไม่มีไรดูเลื่อนมาดูช่องพี่สนุกมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับน้องชายขอบคุณครับตัวเนตขอบคุณครับห้าบาทขอบคุณมากมากครับน้องชาย อันไหนคือถอนวะ เอ้ยน้องพี่ขอออินแป๊บนะน้องชาย โอ้ยเฮีย
นั่นมันไปตัวนู้นอ่ะตัวแดงน่ะได้เยอะน่ะ
กับบีดีไปเลย
มามาลงอย่างนี้เลย กูกินสามต่อเลยแหละมีมีเพื่อนแป๊บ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 กูลงสามต่อเลยแหละมามามามัน
กลับไปแล้ว
อ๋อตัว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 ที่สามมันได้หนึ่งแสนพี่หนึ่ง
มันต้องออกสักอันเว้ยมันต้องออกสักอันเว้ยสัตว์มันต้องออกสักอันแหละไอ้เหี้ย กูลงสามอันอ่ะมันต้องออกสักอันเว้ยได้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 มาเอ้ยได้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 ทุนคืนได้ทุนคืนไอ้เหี้ยได้ได้สีแดงฝ่ายชนะเฉยเลยมามามากูลงสามต่อเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่ได้ให้มันรู้ไปเว้ย กินชิวๆเว้ยกินชิวๆกินชิว กินชิวๆไอ้สัตว์สามต่อเว้ยฟาร์มตังยาวๆเว้ยฟาร์มตังก่อนกูลงไป สามอันสามหมื่นเมื่อกี้กูได้มาหมื่นเก้ากูขาดทุนนะนี่ อะกูขาดทุน ไอ้เหี้ยได้มาคืนหมื่นเก้ากูลงไปสามหมื่นไม่ใช่ละว่าโต๊ะนี่โกงเว้ย
Fifteen minutes later.
เอ้ยมีคนโทรมาไหม ใครโทรมาไอ้เหี้ยขัดโชคขัดลาภกูชิบหายเลย ใครมันโทรมาเนี่ยแม่งขัดโชคขัดลาภชิบหายเลย
ลงเฮียเสมอเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันโทรมาขัดโชคขัดลาภเว้ย
อ๋อครับพี่ชายมาหรือยังเอ่ย
ผมผมกันนี้ครับพี่กำลังเข้าเกมครับแป๊บนะครับ
อืม มันโทรตรงหน้าเกมได้ด้วยเหรอคะ
มันมันโทรผ่านดิสในเมืองได้เลยพี่แต่มันทำได้แต่เซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียวพี่ใช่ใช่เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันต้องต่อคิวเข้าอะครับแล้วเน็ตผมไม่ค่อยดีด้วยตอนเนี้ย
อืม ใช่เหรอคะ
พี่รอแป๊บนะ ผมไม่บิดอยู่แล้วพี่ไม่บิดอยู่แล้วเพราะว่ามันบิดไม่ได้เซิร์ฟเนี้ยในตัวผมก็มีของเยอะมันบิดไม่ได้อยู่แล้วครับ
เออ
พี่รอได้ไหมล่ะพี่
แล้ว
หรือถ้าพี่รอไม่ได้เดี๋ยวผมให้น้องน้องมันไปเอาของให้ก่อนก็ได้พี่
พอดีว่าต้องรีบตีอะค่ะพี่
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมพยายามเร่งนะเร่งทีมงานหลังบ้านให้พี่
ครับผม
ได้ได้
อ่ามีทีมงานด้วย
คนงานบ้านผมใช้เน็ตเยอะเกิน
ทีมงานหลังบ้านด้วย
ไอ้สัตว์ขัดโชคขัดลาภกูชิบหายเลยไอ้เหี้ยลงแม่งเลยสีเขียวมา กำลังเข้าเกม <laughs> กำลังเข้าเกม กำลังเข้าเกมให้เดินงานเสร็จไปเดินเล่น มึงดูว่าใครชนะนะอีดอกนี้โง่
มันไม่เสมอ
มันเสมอเพื่อนมึงก็คอยดูแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวกูก็แปดดู
มันออกแบงค์ไอ้สัตว์
โห
เดี๋ยวปอกเก้าแล้วโอ้ยบอด
ชื่อเสียไปหมดแล้วว่าเก็บเก็บตังค์ไว้ทำอย่างอื่นเถอะ เว้ย ไปเถอะไปเถอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้ยอด ไอ้ไอ้ของกูสงสารเขานะแต่ว่ากูสงสารนะไอ้ยอดกูส่งอะไรเนี่ยมึงอะไรเนี่ยมึงจะสงสารทำไมมึงเป็นคนสั่งให้กูบิดเองเว้ยตอนแรกกูก็บอกว่าสงสารเขามึงก็บอกกูบิดพอกูบิดปุ๊บพวกมึงก็บอกว่าสงสารเขามึงจะเอายังไงเนี่ยไอ้เหี้ยกูก็ตามใจพวกมึงสุดๆแล้วนะเว้ยไอ้สัส
พี่ชายพี่ชายเออเออโอนเงินคืนให้หนูก็ได้ค่ะ
มันมันโอนไม่ได้อะครับมันไม่ได้อยู่ในเกมอะครับพี่
อ่าแล้วพี่รับสายได้ไงอะคะ
อ๋อมันโทรเชื่อม Discord ครับ
มันไม่ได้นะพี่
ผมมันถ้าเป็น ป้าย วี ไอ พี มันจะได้พี่ถ้าเป็นยศพ่อค้าครับยศพ่อค้าจะทำได้ครับ
เออ ขอถามพี่ที่นี่ก่อนนะคะ
ได้ครับลองถามพี่ชายเองดูนะ <laughs> มันเริ่มสงสัยกูเหรอวะเป็นกูกูสงสัยตั้งแต่แรกก็เนี่ย <laughs> แต่ไม่ว่ากันครับเพราะเขาน่าจะไม่เคยเล่นครับ อ่ากูไปคืนให้ก็ได้เว้ย
มันไม่มีพ่อค้านะคะ
มีมีนะครับพี่มันเป็น ยศพ่อค้าด้านนอกครับ
งั้นหนูขออนุญาตแจ้งนะคะพี่
เออผมกำลังผมกำลังเข้าครับพี่รอผมอีกขอขอเวลาอีกสิบนาทีได้ไหมฮะผมไม่เข้ามาหาพี่อ่ะพี่แจ้งเลยได้ไหมครับได้ไหมครับพี่
เออมันมันไม่ได้จริงๆค่ะพี่หนูต้องการเงินคืนตอนนี้เลย
สิบสิบสิบ สิบสิบนาทีครับพี่อ่าห้าห้านาทีผมว่าห้านาทีผมเข้าได้เข้าได้เลยตอนนี้
ขอสองนาทีได้ไหมคะ
สามสามได้ไหมอะครับอ่าสองสองสองหรือสามนาทีได้ไหมครับ
อันนี้พี่อันนี้พี่ปั่นหนูปะคะเนี่ย
ไม่ไม่ปั่นครับไม่ปั่นผมจะปั่นทำไม ผมปั่นผมก็เสียหายแก๊งผมดิผมผมกำลังเข้าครับพี่ใจเย็นนะ
อันนี้หนูก็เสียหายเหมือนกันนะคะพี่
เออกำลังครับพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นผมผมไม่ขนาดนั้นหรอกพี่ใจเย็นเนี่ยจะเข้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่หน้าเรเบลแล้วพี่
มันไม่ได้จริงๆค่ะพี่
หรืออย่าอย่าเพิ่งแจ้งเลยพี่อย่าเพิ่งแจ้งเดี๋ยวกำลังเนี่ยพี่ รถคันสีน้ำเงินพี่รถคันสีน้ำเงิน พี่เห็นรถคันสีน้ำเงินไหมครับ
ไม่เห็นค่ะพี่
เดี๋ยวขับไปใกล้ๆนะครับพี่เห็นยังครับรถคันสีน้ำเงินครับหน้าเบลครับ เห็นไหมครับพี่
เออเห็นแล้วค่ะ
มามาเลยครับมาเลยครับ
ย้อนน่ะเสื้อขาวนะพี่
กูชื่อตีเรียกกูว่าตี
ได้ได้ได้
คืนดีกว่าคืนตังก็คืนตังไอ้เหี้ยพี่สาวเลขไอดีอะไรครับ พี่สาว
ไอดีสามสี่หนึ่งค่ะ
ผมคืนเป็นตังนะครับพี่ นี่ครับมันเหลือแค่นี้แล้วพี่ไอ้เหี้ยโต๊ะบาร์ซึปนี้มันโกงพี่ตอนแรกว่าจะเอาไปหมุนแล้วจะมาคืนพี่แต่ว่ามันเหมือนโดนโกงอะครับพี่จริงผมขอโทษด้วยพี่
มันไม่ได้ค่ะพี่ต้องต้องการสอง
โอ้ ไม่ไม่มีผมให้หมดตัวเลยพี่ไม่โทษทีพี่โทษทีโต๊ะบาร์มันโกงพี่ผมจะเอาไปเล่นเฉย
อีก พี่ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้อะ
ๆโดนโกง <laughs> โต๊ะมันโกงพี่ต้องไปโทษโต๊ะบาร์ดิพี่มันโทษอะไรผมอะ ตอนแรกว่าจะเอาไปเล่นแล้วถ้าได้มาจะคืนพี่แล้วก็ดอกเบี้ย
มีหนูขอแจ้งแอดมินนะเขาเอาตังค์หนูไปแปดแสนเขาคืนให้หนูแค่สองแสนแปดอะ
เอาอย่างน้อยผมก็คืนปะ
แจ้งเลยมันเป็นสตอรี่บิด
ตัวมันโกงพี่ตัวมันโกงครับ
ไม่โต๊ะโต๊ะมันโกงครับพี่โต๊ะมันโกง
ใช่
ไม่
จริง
ใช่พี่
พี่แล้วพี่หายไปต่อหน้าต่อตา
ไม่ไม่หนูหนู หนูไม่ต้องคุยแล้วหนูแจ้งหนูแจ้งโดนใบ
อ่าพี่พี่ก็แจ้งดูครับก็เสนอให้แอดมินปรับระบบโต๊ะบาคาร่าก็ได้นะครับมันโกงครับพี่
ใครน้อยไม่รู้กูไปเช่า
ไม่
ผม
เขามาน้อยใครไม่รู้ผมไปเด้าเขามาเธอบอกว่าน้อยสวากน้อย
หนูแค่ต้องการของไงพี่แล้วพี่ก็หายไปต่อหน้าแล้วพี่ก็บอกไว้ตรงอยู่
ครับ
อเท่เข้าตา
หน้าเกม
ขอขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
แล้วคือยังไงแล้วพี่ก็ขับรถมาแบบเนี้ย
ขอขอโทษครับพี่ผมน่าจะผมน่าจะเชื่อน้องผมว่าเล่นเล่นพนันไม่มีวันรวยผมผมเถียงน้องผมผมผิดเองครับพี่
คือยังไงอะ คือยังไงคะเนี่ย
แต่สองแสนแปดมันก็เยอะอยู่ดีนะครับพี่
ไม่พี่หนูต้องการแปดแสนหนูคืนอะ
พี่ก็ลองไปเล่นโต๊ะบาร์ดูดิแล้วพี่จะเข้าใจความรู้สึกผม
ก็ก็พี่ เออพี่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 ให้พี่ผมมาสองแสนหรือเปล่า
เอ้า อันนี้หนูมาซื้อของ อันนี้คุยกับหัวส้มค่ะไม่ได้คุยกับหัวดำ
ไม่พี่ลองไปเล่นโต๊ะบาร์ดูแล้วพี่จะรู้สึกครับพี่
อ๋ออันอันอันนี้พี่ว่าผมเสือกเหรอ
ใช่ค่ะเสือกค่ะ
ใจเย็นน้องชายใจเย็นน้องชาย
เล่นเลยไหมพี่
พี่ พี่พี่ก็ลองพี่ก็ลองไปถามแอดเอ้ยเอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงไอ้เหี้ยโดนยิงเอาโดนยิงผมไหมอะพี่ผมผิดอะไรอะโอ้ผมโดนโต๊ะบาร์โกงผมก็ผิดผมก็นั่นอ๋อแอดมินมา
แอดมินคะเขาเอาตังค์หนูไปแปดแสนนะแล้วเขาก็ไม่เอามาคืนหนูอะ
ไม่คือผมยืมเขาครับยืมเขาไปเล่นบาร์ครับพี่
หนูซื้อของเขาอะแต่เขาไม่ให้ของหนูอะค่ะ
ไม่ผมยืมไปเล่นโต๊ะบาร์แล้วมันไม่ได้ตามที่ผมคิดไงครับแต่ผมแต่ว่าผมอาจจะหาคืนอยู่ครับแอด
เขาเขา
แต่เขามาเร่งผมไง
ตอนแรกอะหนูหนูไปหนูรับซื้อของเทียตีเทียแบบว่า ตีพวกโมพวกไม้อะค่ะแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าให้ยืนรอตรงหน้าตู้หนูก็ยืนรอตรงหน้าตู้แล้วเขาก็วิ่งหนีอะค่ะ
ให้ให้เหรอครับ
แล้วเขาก็หายไปเลยค่ะ
ไม่คือผมจะคืนคุณอยู่แล้วครับแต่คุณเร่งผมเกิน คุณคุณมาเร่งผมอะครับ
ไม่คือพี่บอกว่าพี่อยู่หน้าเกมไงคะตอนแรกอะ
คือคือถ้ามันเล่นบาร์บางทีก็ต้องใช้ดวงพี่แล้วแล้วพี่มาพูดอย่างเงี้ยมันขัด
ไม่
ไม่
ดวง
แล้ว
แล้ว
พี่
แล้วมันสมควรเหรอคะที่เอาเงินซื้อของไปเล่นโต๊ะบาร์แล้วไม่เอาของมาให้
ไม่ไม่ก็ ไม่ก็คือผม พี่เขาอ่ะผมกู้ตังค์จากพี่เขาครับไม่ใช่ตังค์ซื้อของครับ
คือ
ตังค์ตังค์ซื้อของก็อีกส่วนหนึ่งครับแต่อันนี้ไม่เป็นตังค์กู้นอกระบบครับพี่
คือ
มันมันไม่ใช่ไหมคะพี่
พี่ต้องการอะไรก่อนเนี่ย
ไม่คือปล่อยกู้คุณคุณก็ต้องรับความเสี่ยงหน่อยครับ
หนูต้องการรับของอะแล้วพี่ก็หายไปเลยอะ
ผมเป็นลูกหนี้คุณคุณก็ต้องดูแลผมด้วยดิครับผมเป็นลูกหนี้คุณนะครับ
เออ
คุณก็
อยู่ๆก็เป็นมีลูกหนี้งง
ก็คือผมจะชดใช้อยู่ครับแต่ว่าพี่ก็เร่งผมเกินอ่ะ
ไม่มันไม่ใช่อะค่ะพี่หนูต้องการของแต่คุณไม่ให้ของผมมาแล้วคุณก็หนีไปเลยอะ
ผมผมขอเวลาสามวันได้ไหม ผมขอเวลาสามวันได้ไหมครับพี่
คุณไม่มาต่อ story อ่ะคุณคือคุณ อันนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่ผมขอเวลาสามวันได้ไหมครับ
พิจารณาหน่อยครับแอดมิน
อุ้ย
แอดมินคะช่วยพิจารณาด้วยนะคะ
พี่ให้เวลาผมได้ไหมล่ะครับพี่ผมหามาคืนได้ชัวร์อยู่แล้วอ่ะดิเอ้ยโดนแบนไอ้เหี้ยโดนแบน พฤติกรรมไม่พึงประสงค์อีกละไอ้เหี้ยโดนแบนเลยแม่งขอเวลาสามวันไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยกูขอเวลาสามวันจะใช้คืน ไอ้เหี้ยแอดมินแม่งไม่ฟังกูเลยเว้ยไอ้สัส แอดมินแม่งไม่ฟังกูเลยเว้ยไอ้เหี้ย ถ้าเขาฆ่าตัวตายจะทำไงเนี่ยกูนี่แหละจะชิงฆ่าก่อนละไอ้สัส ไอ้เหี้ย
ดีหน่อยเพื่อน
คุณดูขอกำลังใจหน่อยครับคุณดูครับขอกำลังใจหน่อยครับคุณดู ผมขอกำลังใจจากทุกคนได้ไหมครับ
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
สองศูนย์สี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับสองศูนย์สี่ครับ
เข้ามาครับ
อุ้ย โอ้พี่โอนทีเดียวสี่ล้านเลยเหรอครับ
ครับ
โอเคครับอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ แมน สัตว์เอาไปรีบเอาไปใช้แหละไอ้เหี้ยกูรีบเอาไปใช้หรอก กูรู้ชะตากรรมของตัวเองอยู่เดี๋ยวกูก็โดนแบนแล้วไอ้เหี้ย แอดมินเซิร์ฟนี้ทำงานไวด้วยเว้ยไอ้เหี้ยรีบเอาไปเล่นเลยดีกว่า วู้ เฮ้ยถอนมาสี่ล้านเลย ว้าวเหี้ยตังสดสี่ล้านเลยสัตว์ป่าจัดป่าจัดเรียกว่าป่ายอดครับอืมมาเว้ยมาเว้ยตัวละแสนเล่นตัวละแสนเลยมา มามามาเล่นตัวละแสนเลย ไอ้เหี้ยเล่นตัวละแสนยังได้เลยมา ไอ้เหี้ยเล่นตัวละแสนเลยยังได้เลยเหี้ยชิวๆเว้ยตัวละแสนมีตังในตัวละสี่ล้านอะมึงดูดิฮะ ไอ้เหี้ยชิวจัด <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่กูรวยทางลัดนะ โง่ เฮ้ยได้เฉยเลยไอ้เอ้ยวันนี้กูดวงกูขึ้นจริงๆเลยว่ะไอ้สัตว์มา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 สีฟ้าสีฟ้าเว้ยสีฟ้าไปสีฟ้าไปไอ้เหี้ยโต๊ะละล้านไม่มีว่ะมาเว้ยมาเว้ยใครอยากได้ตังค์ก็เข้าเมืองมานะ มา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  ไอ้เหี้ยแล้วกูเล่นแล้วกูเสือกได้ด้วย มาเฮ้ยชิวเลยอย่างงี้ เฮ้ยชิวเลย เอ้า โอ้ยเฮ้ยคืนทุนไปเว้ยไอ้เหี้ยย้ำมันย้ำเลย ย้ำมันย้ำมันโอเค ลองลงสองต่อดิว่ามันจะได้ปะไอ้เหี้ยกระจายความเสี่ยงลูกน้องไม่เข้าเมืองอะดิ อุ้ย อุ้ย อุ้ยคืนหนึ่งล้านไอ้เหี้ยคืนหนึ่งล้านได้คืนหนึ่งล้านไอ้เหี้ยลงไปสองแสนได้คืนหนึ่งล้านไอ้เหี้ย คุยลงไปสองแสนลงไปลงไปหนึ่งแสนได้คืนหนึ่งล้านไอ้สัตว์เมื่อกี้ไอ้เหี้ยได้คืนมาหนึ่งล้านไอ้เหี้ยได้คืนมาหนึ่งล้านเฉยเลยไอ้สัตว์เมื่อกี้ เมื่อกี้ได้คืนมาหนึ่งล้านจากจากสี่ ซี เอฟ จะมีหนึ่งล้านเลยดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ามันมันจวกเพิ่มได้ไงอ่ะ ไอ้เหี้ยมันจวกเพิ่มได้ไงวะ วีมีตังในตัวเก้าแสนแล้วอ่ะกูว่าคืนตังไปให้มันแบบไม่โดนแบนดีกว่าเว้ยไปคืนตังให้มันดีกว่าพี่เสื้อแดงครับมีข้าวให้ผมไหมครับพี่พี่ชายเสื้อขาวมีข้าวไหมครับ
มันมีขายในร้านค้านะพี่
พี่พี่นำผมไปได้ปะผมไม่เห็นอะ โอ้ยคนใจดีต้องมีรางวัลไหมโอ้ย อ่าหนุ่มหยุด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 โอ้โหเป็นคนดีจริงๆเลยถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่มาส่งเลขอะไรครับเลขอะไรครับ หรอครับเลขอะไรเลขอะไร
ยี่ห้ามียี่ห้า
เลขยี่ห้าเหรอครับโอ้โห
ใช่ครับ
อันนี้พี่ทดสอบสังคมเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้พี่บอกให้คนอื่นเดินมาส่งพี่แม่งไม่มีใครส่งสักคนเลยเลขอะไรนะ
ยี่ห้าครับยี่ห้าครับ
เออนี่กิจกรรมนะเดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะไปทำของเสื้อแดงคนเสื้อแดงของมืออยู่ใช่ปะอันนี้นะโอเค
อุ้ยอุ้ยขอบคุณครับ
อ่ะเอออย่างนี้พูดพูดว่าแฟนยูนี้เซิร์ฟดีๆที่ลงตัว พูดให้หน่อยครับช่วยพูดหน่อยครับ
ดีๆต้องแฟนยูนี่นะครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสังคมเซิร์ฟนี้ดีจริงครับเจอกันครับเจอกันเจอกัน
นะพี่
ครับ
ดีใจใหญ่
พี่ชาย
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ว่าไงพี่ว่าไง
ใช่ครับ
ว่าไงว่าไง
เอามาหมดเลยนะครับ
อ่ะจะให้แบนออกหรือว่าจะเอาเงินมาคืนก่อน
เอาเอาเอาพี่ตรงนี้ก็ได้ครับพี่ตรงนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวแบนเลยก็ได้เนาะงั้นอะ
เออคืนคืนพี่คืนพี่คืนในมีมีตังอยู่มีตังอยู่พี่ นี่ครับ เฮ้ยมึงเอาสามแสนมาดีน้อง น้องน้องน้องเอาตังค์คืนพี่มาก่อน น้องน้อง
ว่าว่าไงพี่
เอาตังค์สามแสนมา
เอา เอานี่พี่ เอา
เออมาก่อน
มาจากไหนครับเนี่ย
เอ้ยกูอ้าวกูโอนให้มึงมึงก็โดนด้วยนะ เร็วดี
ควายบิดเขาไอ้เหี้ย ไอ้โง่เอ้ย
เฮ้ยอีกหนึ่งแสนเอาอีกหนึ่งแสนให้เขาไปด้วยพี่ยืมก่อนเอ้าไอ้เหี้ยแอดมินเหลี่ยมไอ้เหี้ยโดนเกียนไอ้เหี้ยโดนแอดมินเกียนกูก็คืนไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ยสัสกูโดนเกียนไอ้เหี้ยโดนแอดมินเกียนไอ้สัสไอ้เหี้ยโดนแอดมินเกียนมันหลอกเอาตังค์คืนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โดนแอดมินเกียนไอ้เหี้ย เว้ย ไอ้สัสไปละไอ้เหี้ยโดนเกียนกูไม่อยู่อะ ลงตีมากเลย โดนแบนเหมือนผมนะครับไม่ต้องห่วงไปนะครับเพราะตอนนี้นะครับเดโมนะครับเขาก็มีบริการปลดแบนนะครับราคาแบบแค่หลักร้อยแต่แบบโอ้โหปลดแบนได้แบบไม่อั้นเลยนะครับไม่ว่าจะโดนแบนกี่รอบนะครับแค่ใช้แบบครั้งเดียวนะครับก็ปลดแบนออกเลยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับก็ไปใช้ได้นะครับแค่นั้นแหละปลดชิวๆง่ายๆนะครับ